อัปเดตข่าวบอลตลอดเวลาสถิติมากมายรวบรวมไว้ในที่เดียวพร้อมเกมจัดทีมแฟนตาซีชิงเงินแสนบาททุกสัปดาห์ที่แอปขอบสนาม จี จี โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android หรือบน พี ซี วันนี้คุณเองสามารถเป็นเจ้าของเงินแสนได้แล้วเจอกันนะครับ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับศึกแดงเดือดครั้งที่สองในซีซั่นนี้ซึ่งมาในเวอร์ชันฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ ครับและก็เป็นเจ้าถิ่นแมนยูนะครับที่ยัดเยียดความปราชัยกับคู่อริตลอดกาลไปได้สามประตูต่อสองโดยเกมนี้กับเกมแดงเดือดครั้งแรกของซีซั่นนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างทางฝั่งแมนยูวันนี้ขอบสนาม Special เรื่องเฟียวเลียวมาเล่าจะเอามาเล่าให้ฟังกันครับเริ่มจากประเด็นแรกโซชาไม่กลัวลิเวอร์พูลเกมนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าโอเล่กุนนาโซชากุนซือหน้าทารกของทัพปีศาจแดงจัดทีมมาแบบไม่ได้กลัวลิเวอร์พูลเลยแม้แต่น้อยเพราะใช่แหละครับว่าเกมที่แล้วในเวทีพรีเมียร์ลีกก็สามารถยันเสมอหงแดงมาได้แบบไม่ยากเย็นอะไรเกมนี้ได้เล่นในบ้านตัวเองแท้ๆโอกาสจะได้คุมทีมชนะศึกแดงเดือดไปครั้งแรกก็รออยู่ตรงหน้าทำให้เมื่อวานนะครับนาลูกอมพักแฮบรูโน่เฟร์นันเดสกับดาบิดเดเคอานอกนั้นถือว่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบซึ่งรูปเกมก็เปิดหน้าแรกไม่ได้นะครับเน้นรับแล้วรอโต้อย่างเหมือนที่เคยซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าในขุมกำลังของทัพหงแดงก็มีตัวเจ็บอยู่ทำให้โซชายิ่งได้ใจใส่เต็มตอนโดนออกนำไปก่อนอาจจะมีเวอร์เวอร์บ้างแต่พอตีเสมอได้ก็ครองเกมรุกบุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าไม่มีกลัวและทำได้ดีกว่าชัดเจนประเด็นที่สองบรูโน่ไหนใครว่าเจอเกมใหญ่แล้วไปไม่เป็นแน่นอนนะครับใครๆก็รู้ว่าบรูโน่ แฟร์นันเดส playmaker ทีมชาติโปรตุเกสคือเดอะแบกของทัพปีศาจแดงณเวลานี้เขาเป็นส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้แมนยูมาอยู่จุดๆนี้ได้แต่ทว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อครหามาตลอดนั่นคือผลงานของพี่แกที่เวลาเจอทีมใหญ่ในระดับ Big Six ด้วยกันมักจะไปไม่เป็นเล่นไม่ออกโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีอย่างที่เคยทำมาหรือนัดไหนเล่นดีก็ไม่มีแอสซิสต์หรือทำประตูได้อยู่ดีตามสถิตินะครับผมระบุไว้ชัดเจนว่าเจ้าของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสี่สมัยของพรีเมียร์ลีกมาปี สองพันยี่สิบ ต้องใช้เวลาถึง สามร้อยยี่สิบแปด นาทีกว่าจะยิงทีม Big Six ได้และก่อนหน้านี้เกมแปดนัดที่เจอกับ Big Six นะครับทำไปได้สองประตูกับสองแอสซิสต์มองจากตัวเลขอาจจะไม่ดูแย่แต่หากว่าคุณไปเทียบกับการเล่นกับทีมอื่นนอกเหนือจาก Big Six แล้วมันต่างกันมากครับยี่สิบสี่นัดยิงสิบเจ็ดแอสซิสต์สิบสองพูดง่ายๆว่าบรูโน่สร้างมาตรฐานตัวเองเอาไว้สูงมากและเวลามาเจอทีมระดับใหญ่ๆก็ทำได้ไม่ดีเท่าทีมอื่นๆแม้มันจะดีแต่ก็ยังถูกมองว่าดีไม่พอแต่พอมาเกมนี้ลงเล่นเป็นตัวสำรองนาทีที่หกสิบหกพี่แกจัดให้เลยหนึ่งประตูแถมเกือบทำได้อีกหนึ่งแอสซิสต์ด้วยถ้าคาวานี่ไม่โขกไปชนเสาในช่วงท้ายเกมประเด็นที่สามมาซิยาควรเป็นสำรองถาวรในซีซั่นนี้อองโตนี่มาซิยาหัวหอกหน้าตายโดนวิจารณ์อย่างหนักหน่วงเพราะโชว์ฟอร์มได้ย่ำแย่แต่ทว่าโซชาก็ยังขยันส่งลงเล่นเป็นตัวจริงอยู่เสมอสิ่งตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ารักอะไรเจ้าหนูคนนี้นักหนาฟอร์มไม่ดีไม่ว่าทัศนคติอย่างส้นตีนหลายครั้งหลายคราที่มักจะเหวี่ยงใส่เพื่อนร่วมทีมไม่ยอมจ่ายบอลให้หรือไม่วิ่งไปตามจุดนัดพบทั้งที่จริงๆแล้วก็มีหลายครั้งนะครับที่ตัวเองจ่ายบอลเสียเปรียบยิงกระเสือกไม่คมซัดออกไปเองแบบงงๆหลายครั้งที่สำคัญเขายังมีบุคลิกชอบทำหน้าตากวนส้นตีนหน้าตายหน้าเดียวอีกต่างหากซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าเรื่องหน้าตามันไม่ผิดมันแล้วแต่นิสัยคนแต่ทว่าเองฟอร์มไม่ดีแทนที่จะพัฒนาโชว์เห็นหน่อยว่ากูขยันมุ่งมั่นแต่นี่ไม่เสียบอลแม่งก็ยืนเฉยทำหน้าสังกะตายไป วันๆจนตอนนี้เหมือนโซชาเริ่มเล็งเห็นแล้วบ้างแล้วว่าเอดินสันคาวานี่ที่แม้จะแก่กว่าเยอะแต่ก็มีประโยชน์กว่าเยอะเช่นกันบางทีเราอาจจะได้เห็นมาซิยาวนั่งมานั่งสำรองไปยาวๆหากยังไม่รีบปรับเปลี่ยนทัศนคติของตัวเองเพราะเกมนี้และอีกหลายๆเกมนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าพอไม่มีน้องมากเกมรุกแมนยูแม่งดูลื่นไหลกว่าเดิมเยอะมากเลยล่ะครับ เรื่องสุดท้ายแรดฟอร์ดดีขึ้นอย่างชัดเจนศึกแดงเดือดครั้งก่อนหน้านี้ที่เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์หนึ่งในผู้เล่นของทัพปีศาจแดงที่โดนด่าเยอะเป็นเบอร์ต้นๆคงหนีไม่พ้นท่านเซอร์ด็อกเตอร์มาคาแรดฟอร์ดเพราะเกมนั้นไม่รู้พี่แกไม่เคยเห็นลูกบอลหรืออย่างไรแม่งเล่นเลี้ยงเดี่ยวโชว์อยู่คนเดียวแถมมีจังหวะนรกช่วงท้ายเกมไม่ยอมจ่ายให้คาวานี่ยิงอีกต่างหากซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าเพราะคำวิจารณ์ต่างๆนานาจากเกมนั้นมันส่งผลให้เกมนี้แรดฟอร์ดดูมุ่งมั่นมากขึ้นในเกมนี้เพราะเจ้าหนูแรดฟอร์ดนะครับผมเล่นได้สะเด็ดสะเดาเร้าใจกระชากลากเลื้อยจ่ายบอลให้เพื่อนโคตรดีไม่มีจังหวะนรกโง่ๆอีกต่อไปนำซ้ำนะครับผมยังกระหน่ำทำประตูได้ดีมากเรียกได้ว่าเกมนี้ perfect แก้ตัวจากเกมที่แล้วได้สำเร็จคู่ควรกับรางวัล Man of the Match แบบไร้ข้อโต้แย้งจริงๆแล้วคุณล่ะครับคิดว่ามีสิ่งไหนเปลี่ยนแปลงไปบ้างหลังจากที่เมื่อวานได้ดูเกมสามารถคอมเมนต์ว่าวิเคราะห์วิจารณ์กันได้เต็มที่เลยนะจ๊ะและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราได้นะ